ระบบ UK เนี่ยเข้าใจง่ายๆเนี่ยเหลือแค่ 3 อย่างครับ รู้จักตัวเอง ค้นหาตัวเอง แล้วก็เข้าใจตัวเองนะครับ เพราะเป้าหมายของระบบเขาเนี่ยคือเขามีความเชื่อว่าการที่คนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยคนนั้นจะต้องเลือกเรียนในสิ่งที่ตัวเอง born to be นะครับเป็น passion สูงสุด แล้วก็ตรงกับเป้าหมายหรือ life purpose ในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเนี่ยรู้จักตัวเองเนี่ยจะเริ่มตอนที่เด็กอายุ 13 ครับ เด็กคนหนึ่งเข้ามาทำ career test แล้วก็จะรู้แล้วว่าความชอบตัวเองเป็นยังไง บุคลิกลักษณะนิสัยเป็นยังไง ความถนัดเป็นยังไง กลุ่มอาชีพต่างๆ ที่เป็นไปได้เป็นยังไง จากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนที่ 2 ครับ คือลงมือค้นหาตัวเองในช่วง year 9 year 10 แล้วก็ year 11 เรียน igcse ให้ครอบคลุมที่สุด ลองทำกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยให้มันหลากหลายให้มันมากมายนะครับ เพื่อให้รู้ไปเลยว่าสิ่งที่เป็นตัวเองคืออะไร แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนที่ 3 ตอน A level เนี่ยก็จะเป็นการเข้าใจตัวเอง คือเรียนลงไปในสิ่งที่มันลึกที่เป็นตัวเองมากจริงๆ สุดท้ายเนี่ยพอเข้าระดับ University ไปแล้วเนี่ยก็จะไปเรียนแค่เรื่องเดียวที่เป็นตัวเราเองมากที่สุด เพราะฉะนั้นระบบ UK นะครับรู้จักตัวเอง ค้นหาตัวเอง แล้วก็เข้าใจตัวเอง หลักการมีแค่นี้เลยครับผม